สรรหามาเล่าวันนี้ใครกำลังมองหาของขวัญเป็นเครื่องจักสานดีๆ วันนี้มีมาแนะนำในรายการแน่นอนนะคะ กับกลุ่มจักสานผักตบชวาสองแควนะคะ จุดเด่นของกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณอมรรัตน์ต่ายเมืองผู้ประกอบการสวัสดีค่ะ ขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เรียก
สวัสดี
ับ
พี่แอ
ค่ะ
พี่แอน
น
จ้ะ
อ่า
นะฮะโหวันนี้พี่แอนสดใสมากๆพร้อมกับกระเป๋าแบบสดใสแบบนี้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นอยากรู้ครับว่ากลุ่มของเราเนี่ยเป็นการรวมตัวกันอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็รวมตัวมาตั้งแต่ห้าสิบคนขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็มีคนเก่าคนใหม่เปลี่ยนมาอยู่เรื่อยคนที่บางคนก็เบื่อแล้วก็เลิกทำแล้วคนใหม่ก็มาฝึกใหม่
อืม
อือหือ
ครับ
ครับ
รวมกลุ่มกันตั้งแต่ปีไหนล่ะคะพี่แอน
อุ้ยหลายปีหลายสิบปีมากเลยตั้งแต่ ก่อนสี่สิบนะก่อนฟองสบู่แตกทำมาทั้งสาม
โอ้โห
โอ้
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะที่ทำมานะคะ
ครับ จุดเริ่มต้นที่เรามารวมกันเกิดจากอะไรครับ
เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง
ก็ตอนแรกก็คือเห็นเขาทำขายอยู่ใช่ไหมเราก็สนใจว่าทำไงเราอยากจะทำบ้าง
อืม
ไปสอบถามกลุ่มที่เขาทำขายอยู่จังหวัดอื่นนะไปถามว่า
ค่ะ
มันไม่แพงหรอกคุณก็สามารถซื้อได้ไม่ต้องทำหรอกแต่หารู้ไหมคือเราอยากจะมาเปิดทำเองบ้าง
อื
อืมอืม
ตั้งแต่ก่อนสาม
ม
ปีสามห้ามันก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีสามห้ามา
โอ้โห ตอนนั้นไปดูงานที่จังหวัดไหนมาคะ
จังหวัดพิพิจิตรค่ะ
พิจิตรอ่
อืม
แล้วเราอยู่พิโลก
า
ครับ
อืมนะคะแล้วก็มาเริ่มรวมกลุ่มกันทำตอนแรกที่รวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆมีคำถามจากเพื่อนๆไหมคะว่าแม่เราจะรวมกลุ่มกันอะไรยังไงดีเล่าให้คุณผู้ชมฟังย้อนไปหน่อยเกี่ยวกับวันที่เราเนี่ยเริ่มต้นรวมกลุ่มกันในยุคแรกๆ
ค่ะ ค่ะ ก็กว่าจะหากลุ่มได้ก็ยากมากเหมือนกันกว่าจะได้แต่คนบางคนไม่เป็นไม่เป็นก็เดี๋ยวมีวิทยากรทางกรุงเทพมาแล้วก็จะสอนให้เป็นทุกคนไม่นั่งกลัวเพราะงานที่ทำมาแล้วสามารถขายได้เลยต้องมีเงินเลยไม่นั่งกลัวจากก็ทำไร่ทำนานะงานก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ ผลสุดท้ายเราแนะนำให้เขาเกิดเขาดีใจมากว่าเราสามารถทำให้เขามี
ครับ อืม
มีบ้านใหญ่ขึ้นมีพัดลมมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นชาวบ้านเขาดีใจมากเลยที่ได้งานนี้ขึ้นมา
อืม ครับผม ครับ
มีความยั่งยืนในชุมชน
ค่ะจ้ะ
อืมครับผมก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากการ
อืม
ค่ะค่ะ
รวมตัวกันจากตอนแรกที่เราเนี่ยจะทำเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องทำหรอกไปซื้อเอาราคาถูกกว่า
จ้า
นะครับแต่เราอยากทำไงเราอยากสร้างรายได้กระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะที่อย่างที่บอกว่าโอ้หลายคนก็มีบ้านบ้านมีพัดลมมีอะไรซื้อได้ด้วยตนเอง
จ้า ค่ะมีเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
อ่า
มีงานเพิ่มขึ้นหลังจากทำนาแล้วก็งานไม่ได้อะไรเลย
อืมครับผม
เป็นความยั่งยืนที่เกิดขึ้นนั่นเอง
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะตอนนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้วนะคะว่ากลุ่มนี้เขาจะมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะพี่แอนต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วแหละว่าจุดเด่นของกลุ่มเราคืออะไร
จุดเด่น หมายถึงรูปแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของสินค้าของเรา
คือของเราจะมีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยตามสมัยที่เขานิยมนะคะ
อืม
ร่วมยุคร่วม
อ่า
รวมยุคร่วมสมัยคือตอนนี้เขานิยมเป็นสายมุกนะคะเราก็ทำสายมุกได้คือบางคนว่าไม่ชอบฉูดฉาดแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีธรรมชาติได้
สมัย
ครับ
นี่สีธรรมชาติ
สีชมพูแล้วก็เน้นให้มันเข้ากัน
อืม
พอลายไหนก็ทำหูให้เท่ากัน
อ่านะครับ
บางคนก็ชอบหูธรรมดาธรรมชาติเหมือนเดิม
อ่
ครับก็
ค่ะ
า
เนี่ยฮะอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นฟรุ้งฟริ้งเป็นขนนกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าเป็นขนนกค่ะ
ก็เอามาประยุกต์ใช้
จะเพิ่มขึ้น
จาก แบบเดิมนะคุณผู้ชมจากแบบเดิมนะอาจจะเป็นแบบเนี้ยธรรมดานะฮะ
ธรรมดานี่ค่ะ
แบบธรรมดาแล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่าแล้วผมสังเกตด้วยว่าในลายมันมีเงาด้วยใช่ไหมฮะเป็นเงาเป็น
จ้ะ คือเราจะลงแลกเกอร์
อ่
อ๋อ
ลงแลกเกอร์ก่อนเดิมเราก่อนใส่แลกเกอร์เราจะต้องใส่แป้งเพราะ
า
ครับ
หมายถึงไม่ใช่กาวลาเท็กซ์
อ่
อ่า
กาวลาเท็กซ์ผสมน้ำเราจะทำให้มันแข็งตัวขึ้นไม่ให้มันนิ่มนะคะ
า
อืม
เสร็จแล้วก็พอเราตากแห้งปั๊บเราสามารถทาแลกเกอร์เพิ่มความเงาได้อีก
เพิ่มความเงาอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วดูจากลายคุณพิพัฒน์ในมือของคุณพิพัฒน์นะคะก็จะลายหนึ่งนะคะด้านหน้าใบสีส้มนี่ก็
ผม
อ่าลายธรรมชาติลายธรรมดา
ลายหนึ่งด้านหลังก็อีกลายหนึ่งแต่ละลายชื่อว่าลายอะไรบ้างคะพี่แอน
ครับ
อันนี้คือลายก้างปลานะคะจะเหมือนก้างปลาเลย
อันนี้ก้างปลาใบสีส้มก้างปลา
ค่ะจะเหมือนลาย
อ่า
อ่าใช่
ก้างปลานะคะ
เป็นเส้น
แล้วก็นี่ลาย ลายสอง
ครับ
อ่านี่ลายสองหมายถึงขึ้นสองเส้นขึ้นสองเส้นเราจะข้ามเส้นอยู่เรื่อยไม่เส้นเลย
อืมอืม
ลายอย่างละเส้นมันก็มีนะคะ
ๆอืมแล้วถ้าเป็นเป็นแบบนี้
ครับ
อ่าอันนี้นี่ค่ะแบบละเส้นจุดแรกแล้วมี
ล่ะคะ
นี่
ลายหนึ่ง
นี่ลายหนึ่ง
ลายหนึ่งเป็นลาย เขาเรียกลายข้าวโพดละบางคนเรียกลายเม็ดข้าวสารลายแรกลายหนึ่งอัน
ครับ ครับ
อืม
นี้คือลายสอง
ค่ะ
อันนี้ลายก้างปลา
อ่า
แล้วแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นลายไผ่ ไผ่เป็นเกลียวอย่างเดียว
ลายไผ่ อ๋
ครับ
เป็นเกลียวแล้วก็มีเปีย
อ เปียคือแบบไหน
ครับ
เปียคืนนี้
เอ่ยเปียอันนี้
ค่ะ
ว้าวก็เหมือนถักเปีย
อ่านี่ลายตามหมากรุก
อืม
อื
ครับผม
ค่ะเป็นลายเปีย
ม
ก็คือในรูปแบบของการสานลายเนี่ยคือมีมาแบบดั้งเดิมแล้วแหละในเรื่องของลายเนาะแต่
ใช่
ค่ะค่ะ
รูปแบบเนี่ยเราพยายามคิด
เปลี่ยน
รูปแบบใหม่ๆผสมผสานอะไรที่เขากำลังได้รับความนิยม
อ่า
กำลังได้รับความชื่นชอบเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยเลยนะฮะทางด้านนั้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดกล้องจับไปเนี่ยนะฮะก็มีอีกหลากหลายแบบนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะแบบคนฟรุ้งฟริ้งหรือว่าใครแบบแบบผู้ใหญ่หน่อยมีลายสารที่แบบดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะเราจะใส่ผ้ากระจก
อ่า
ผ้ากระจกก็มีแสงเงาด้วยเวลาออกงาน
ว้าวจะวิบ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 ใบสี
อ่า
จ้ะ
แดงออกงานกลางคืนนี่คือเด่น
ค่ะค่ะ
ครับ
เลยนะ
จ้ะมันจะมีท้อนแสงออกมาจะเป็นผ้าแขก
ค่ะ ว้าว
อืม
ใส่ผ้าแขกเข้าไปมันจะเงาเพิ่มความมูลค่าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
ได้อีกเยอะ
ใช่ พี่แอนอืม
แบบนี้เองเนี่ยผมอยากถามว่าเราคิดค้นเราออกแบบอย่างไรหรือมีใครมาเป็นต้นแบบได้ยังไงบ้าง
มีก็มีอาจารย์มาสอนต้นแบบจากกรุงเทพบ้าง
อืม ครับ
แล้วเราเปิดในแคตตาล็อกโดยจากหนังสือของญี่ปุ่นเรามาดัดแปลง
อ๋ออ๋อ
โอ้
เป็นผักตบชวา
อ๋
น่ารัก
อ
มีหนังสือที่มีทำลายเราก็มาดัดแปลงได้ค่ะ
โอ้นี่ไงการปรับตัวเข้ายุคเข้าสมัย
อ๋อครับ อืมอืม
ค่ะ
คือจุดเด่นของเขานะคุณวิพัฒน์ค่ะแล้วถ้าถามว่าสินค้าตัวไหนคือพระเอกคือนางเอกคือสินค้าไฮไลท์ของกลุ่มเรา
ครับ
ไฮไลท์ของกลุ่ม
คือตัวไหน
ที่ขายง่ายใช้ง่ายก็คือแบบลายเรียบเรียบ
อ่า
อ่าใช้ได้ตลอด
เรียบเรียบหูธรรมชาติค่ะลายเรียบหูธรรมชาตินี่ค่ะ
อืม
อืมครับผม
ไม่มีสีสันแต่ถ้าวัยรุ่นไฮโซหรือใครหน่อยก็จะใช้ฟูฟ้าขึ้นมาจะมี
อ่าเป็นฟรุ้ง
ฟุ้งฟิ้งหน่
อาฟุ้งฟิ้งเข้า
ฟริ้งแบบนี้
อย
มาจ้ะ
นะฮะ คราวนี้อยากถามว่าอ่าข้อดีของการใช้กระเป๋าที่เป็นผักตบชวาแบบเนี้ยครับมีข้อดีอย่างไรบ้างความคงทนแข็งแรงเป็นยังไงบ้าง
คงทนมากกระเป๋าสามารถใบหนึ่งหิ้วได้จนเบื่อ
อืมอืม
ห้าปีขึ้นไปเลย
ครับ
บางคนก็จะถือจนเราเห็นนะมันเก่ามากแล้วน้องเปลี่ยนใหม่เถอะเดี๋ยวพี่จะขายแถมให้เลย
โอ
คือน้อง้เก่าบอกชอบมากบอกชอบมากไม่เป็นไรเราสามารถเอาของมา turn ให้เราก็ได้เราสามารถ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนใบใหม่ให้
ให้ราคาถูกอีก
อ๋
โอ้
ให้ได้เลย
ยน่ารัก
อ
คือไม่อยากให้เขาถือของเราแบบเก่าๆเขาบอกเขาชอบ่แบบนี้มากเนี่ยคือตื้อใบนี้
ใช เดี๋ยวพี่ทำใหม่ให้เลยเอามา
อ่าให้เปลี่ยนได้เลยใช่มา
turn เลย
อ่ะแบบกรณีแบบนี้ถ้าเกิดลูกค้าเขาชอบแบบลวดลายอย่างไรรูปทรงอย่างไรเนี่ยเขาเอามาให้เราทำได้ไหม
เถอะ ได้ค่ะ
บอกได้เลย
และเรามีเรามีคู่มือวางเรามีวัสดุวางให้พร้อมที่เขาจะต้องการแบบไหนเราสามารถทำให้ได้เลย
โอ
อ๋อ
ตามคำสั่ง้
ดี ไอวาย ได้ตกแต่งได้เลย
ค่ะ ค่ะคือเราไปออกงานอย่างเช่นเมืองทองนี่เราจะเปลี่ยนให้ได้เลือกได้เลยแบบนี้สามารถทำมาในเราก็นั่งทำให้ได้เลย
นะฮะ อ๋อ ก็เหมือนว่าลูกค้าเองเขาได้มีการออกแบบของเขาเองด้วยนะ
โอ้โห ใช
ค่ะ
่
เขาก็จะรู้สึกภาคภูมิใจกับ
ใช่
และมีใบเดียวไง
กระเป๋าเขาใช่
ถ้าเป็นลายของฉันเป็น signature ของฉันคือน่ารักตรงนี้
อ่า อ่าดีครับแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นการเพิ่มลูกเล่นเป็นการเพิ่มมูลค่า
ใช่
ค่ะ
ให้กับกระเป๋าผักตบชวาสานแบบสมัยก่อนเนี่ยเนาะให้เขา
ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้มีส่วนร่วมกับการออกแบบของ
อืม
ค่ะ
เราด้วย
ใช่แล้วพี่แอนบางคน
ใช่ คือบางคนก็อยากทำเองได้แล้วก็อนุญาตให้ทำเลยคุณจะใส่
อืมอืม
อืม
กี่ดอกกี่ใบก็ทำไปได้เลย
ได้เลยและสำหรับคนที่ซื้อไปอยากรู้วิธีการในการดูแลรักษาเขาต้องมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างคะพี่แอน
ก็หมายถึงถ้าเราใช้ไปแล้วเราเบื่อเราพยายามใส่ถุงไว้ ไม่ถ้ามันเปียกน้ำโดนฝนเราขอให้ผึ่งแดดนิดนึง
ให้แห้ง
อืมอืม
เออให้แห้งหน่อยพอแห้งหน่อยก็วางไว้สักพักให้อายมันออก
จับ
แล้วสามารถใส่ถุงไว้เลย ห้าปีได้สบายไม่มีเสียหาย
อืมอืม
เคล็ดลับ
อย่าไปวางไว้ถ้าไม่สนใจวางไว้มันจะเป็นหมอกหมอกนะคะ
อ่
อ่า
อา
า
ครับผม
กาศชื้นบ้างแอร์บ้างก็จะเป็นหมอกเราไม่ต้องตกใจเราสามารถเอาผ้าอะไรเช็ดได้
ครับ
ห้ามซักพอซักความนิ่มมันก็
อ่า
มันจะคงทนมันจะหายไปความเงาก็หายไป
ครับ ครับ
นอกจากคนผ้าเช็ดเช็ดมันก็หาย
พอแล้ว
อ่า
อ่าคราว
ค่
เป็นหมอก
นี้นะฮะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยดูรายการของเราและสนใจนะครับมีช่องทางในการติดต่อช่องทางไหนอย่างไรกันบ้างครับ
ะ อือหือ เชิญค่ะ
อ๋อช่องทางเหรอคะ ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำเพจคือเราอายุมากยังไม่ค่อยเป็นเนาะทำไลน์ทำเพจเพิ่งไปเรียนมาจากพาณิชย์ก็เพิ่งสอนมาเมื่อสองสามวันเนี้ย
ครับ อืมครับผม
และก็มีไลน์เราติดต่อได้เบอร์จาก เบอร์นะคะศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม แปด หนึ่งแปดหก
ครับ
สี่
ครับผม
และอีกเบอร์หนึ่งศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง แปด
อ่าครับผม
และก็ทางไลน์จังหวัดได้โอท็อปโอท็อปจังหวัดพัฒนาชุมชนนะคะ
อ่า อ่าครับผมก็
ไปที่จังหวัดได้ค่ะ
ติดต่อได้นะครับ
ค่
ค่ะ
ติดต่อซื้อได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะครับ
ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แอนนะค
ขอบคุณคร
ค่ะ
ะ
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ทำให้พวกเราได้มีของดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ใช้กันนั่นเองสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทั้งสามตัวต้องขอตัวลาไปช็อปสินค้าดีๆตรงนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ